เริ่มจากกองทัด
กองทัด
กองทัดอันนี้คือเพลงเชิด
ไปแล้วหนึ่งกองทัดอันนี้เรียกว่าอะไร
กลองแขก
กลองแขก
ด้วยเพลงดาวดวงเดือน
ยากไหมพี่เอ ยากไหม
ยากครับกลองแขกเนี่ยยากนะ มันต้องประสานกันด้วยจริงๆแล้วอะฮะมันตีล้อกันสองตัวต้องล้อกันได้ด้วย
อ๋อสองตัวกับ
ใช่กับคุณพ่อเขา ไปแล้วไปไหนต่อล่ะลูก ไปตะโพนมอนต่อ